สนับสนุนโดย เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
สืบสวนความจริงสวัสดีครับ สืบสวนความจริงวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการทุจริตภายในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ข้อมูลล่าสุดหลังจากที่คุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรไปแจ้งความที่ปปช.และไปร้องที่ปปป.ให้มีการสอบสวนเจ้าหน้าที่อุทยานที่มีชื่ออยู่ในซองในวันจ่ายเงินให้กับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ล่าสุดของการสอบสวนนั้นเวลานี้มีการเรียกคนที่มีชื่ออยู่ในซองมาให้การ แต่เวลานี้เริ่มพบว่ามีคำให้การบางคำให้การนั้น บอกว่าเป็นการเช่าพระเป็นการเช่ารูปรอห้าซึ่งข้อมูลเหล่านี้คุณชัยวัฒน์บอกว่าเป็นข้อมูลที่ให้การกับปปป.ไว้แล้วระวังใครที่ให้ข้อมูลนี้อาจจะเข้าข่ายการให้ข้อมูลเท็จ แต่คุณผู้ชมครับเรื่องของภายในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งดูแลหน่วยงานอุทยานแห่งชาติหน่วยงานพิทักษ์ป่าทั่วประเทศ เวลานี้สืบสวนความจริงได้ข้อมูลใหม่นะครับว่าที่บริเวณอุทยานแห่งชาติ แม่ตะไคร้ที่จังหวัดเชียงใหม่เวลานี้พบการทุจริตและประพฤติมิชอบโดยอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติซึ่งคนให้ข้อมูลคือหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ที่สองปางแฟน ข้อมูลที่ได้ก็คืออดีตหัวหน้าอุทยานให้มีการทำให้ไม้นั้นตายยืนต้นและมีการตัดไม้แปรรูปไม้ขายและส่งให้ผู้ใหญ่ภายในกรมอุทยาน เรื่องนี้แดงขึ้นมาหลังจากที่คุณชัยวัฒน์ปูดออกมานะครับ ทีมข่าวสืบสวนความจริง ลงหาความจริงในพื้นที่เชียงใหม่ครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะครับ จะพาคุณผู้ชมไปดูหลักฐานชิ้นสำคัญนั่นก็คือตอไม้สักที่ถูกตัดทิ้งไว้จำนวนมากนะครับ ซึ่งก็เกิดจากฝีมือของเจ้าหน้าที่อุทยานเอง จนทำให้เจ้าหน้าที่อุทยานบางส่วนนั้นทนเห็นปัญหานี้เกิดขึ้นไม่ได้จึงร้องเรียนเข้าไปยังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ
สภาพตอไม้สักที่ถูกตัดทิ้งไว้ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้จังหวัดเชียงใหม่จำนวนมาก คือหนึ่งในหลักฐานที่หัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ที่สอง พาทีมข่าวสืบสวนความจริงลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหาลักลอบตัดไม้มีค่าในเขตอุทยานแห่งชาติที่เป็นปัญหาสะสมมาอย่างยาวนาน สืบสวนความจริงได้ข้อมูลอีกว่าไม้สักในหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ที่สองมีการลักลอบตัดไม้มีค่ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้เป็นผู้สั่งการให้เจ้าหน้าที่อุทยานตัดไม้และนำมาแปรรูป โดยวิธีการคือถางเปลือกฉีดยาฆ่าหญ้าให้ต้นไม้ยืนต้นตายก่อนตัดโค่นเพื่อแปรรูปขาย โดยกระบวนการทั้งหมดใช้เจ้าหน้าที่อุทยานเป็นคนทำทั้งตัดไม้แปรรูปไม้นำไปขายหรือส่งให้กับผู้ใหญ่ในกรมอุทยานส่วนเงินที่ได้จากการขายไม้แปรรูปไม่รู้ว่าตกไปอยู่กับใคร เรื่องนี้เคยร้องเรียนไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยหลังจากร้องเรียนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องก็ยังเงียบมีเพียงคำสั่งย้ายอดีตหัวหน้าอุทยานไปรับราชการในพื้นที่อื่น ขณะเดียวกันหลังร้องเรียนตนเองได้โดนกลั่นแกล้งอย่างต่อเนื่องทั้งไม่มีการขึ้นเงินเดือนและถูกโยกย้ายไม่เป็นธรรม กระทั่งเหตุการณ์ที่ชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรออกมาเปิดโปงเรื่องส่วยนำส่งเงินอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรัชดาสิทธิกุลณอยุธยา การตรวจสอบเรื่องตัดไม้มีค่าในหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ที่สองจึงแดงขึ้นมา
คือเริ่มจากของงบประมาณนะครับ ของงบประมาณซ่อมแซม แต่เขาไม่ได้ซื้อซื้อเหมือนซื้ออุปกรณ์คือเอาไม้จากป่า คือเหมือนว่าหาหาก่อน แต่หลังจากที่หามาได้ก็คือทำเป็นเข้าไปบากใส่ยาให้มันยืนต้นตาย
อืม อืม แล้วพื้นที่พื้นที่นี้ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ในอุทยานเลยเหรอครับหรือว่า
เป็นพื้นที่ที่ของมคหนึ่งปางจำปี คือเป็นพื้นที่ที่ว่าในหลวงรัชกาลเก้าทรงฟื้นฟู
อืม
เป็นพื้นที่ป่าฟื้นฟู
อืม
คือว่าลามไปถึงเทพเสด็จนะครับแล้วก็เป็นของโครงการพระราชดำริของห้วยหงไค
ครับ อืม
แต่ก็ก็โดนทำลายไปแล้ว แต่ก็คือเอาชักลากมาทีละต้นสองต้นคือเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตัดแบบว่าใช้เลื่อยโซ่นะครับ
ครับ อืม
ก็คือ
อย่างสมมุติสมมุติเขาเขาไปการฉีดยาเสร็จเขาตัดเสร็จเขาเอามาทำยังไงต่อพี่
คือตอนนั้นก็คือเหมือนเอามาซ่อมแซมบ้างเป็นบางส่วน แต่อีกส่วนที่เหลือไม่รู้เอาไปไหน คือเราไม่ได้อยู่ตลอดนะครับ
อืม
คือช่าง
เขาแปรรูปเลยเหรอครับหรือว่าไงครับ
ก็ในหน่วยเมื่อก่อนนี่คือเคยถ่ายคลิปที่หน่วยนะ คือซ่อมแซมหน่วย คือเหมือนเอามาเยอะ แต่ก็เหมือนว่าซ่อมแซมนิดเดียว
อืม
แต่ที่เหลือก็ไม่รู้ไปไหน
อืม
เพราะว่าคนของเขามันเยอะ คือฝั่งโน้นก็ถ้าถามว่าฝั่งทางแม่ตะไคร้คือเมื่อก่อนนี่คือมันหลังศูนย์บริการตอนนี้โอบโอบเลยตามที่ผอ.สมัครแกลงพื้นที่นะครับ
อืม อืมแล้วเราเห็นเราคิดว่ามันเป็นยังไงบ้างพี่มัน
ก็คือคำว่าพิทักษ์ป่าหรือว่าอุทยานมันไม่ใช่ครับ คือเหมือนเราเป็นเจ้าหน้าที่แต่ทำเสียเอง แต่เหมือนชาวบ้านตัดต้นสองต้นน่ะสั่งให้ไปจับ แต่มันก็ไม่ใช่คือไม่ไม่ยุติธรรมกับชาวบ้านนะครับ
อืมแล้วกระบวนการเนี้ยเราวีรผลมันเป็นยังไงบ้างครับ
คือผมร้องเรียนทุกอย่าง คือไปที่สบอสิบหกคือร้องขอความเป็นธรรมอะไรบ้างเรื่องเรื่องทุจริตคือตอนนี้อยู่ที่ปปช
อืม
แต่ก็ยังเงียบอยู่ที่ปปชคือความไม่คืบ
ครับ แล้ว วันนี้ทำไมเราถึงเปิดกับกับสื่อเลยว่าว่ามันถึงเวลาแล้วหรือว่ามันยังไง
ก็คือ การขบวนการกลั่นแกล้งเนี่ยคือมันสืบทอดหัวหน้าต่อหัวหน้าใช่ไหมครับ ก็คือหลังจากที่ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมหลายๆคนที่ว่าต่อต้านเรื่องการทุจริตอะไรประมาณนี้ คือหลายคนปีที่แล้วไม่ได้ขึ้นเงินเดือนแต่ปีที่นี้คือปีนี้คือมา หัวหน้าคนใหม่มาก็แก้ไขให้
อืม
คนที่ไม่ได้ขึ้นปีที่แล้ว คือต้องขึ้นปีนี้คือเหมือนแบบถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ได้ต่อสัญญาจ้างเลยครับ
อืม อืม
หัวหน้าคนนี้มาก็แกเป็นคนที่ว่าพัฒนา
ครับ
สุดยอด
อย่างมันปัญหามันเคยมีการเอาไม้มาแปรรูปที่นี่ไหมพี่
ก็มีครับตอนที่ผมย้ายมาเป็นหัวหน้าช่วงแรกๆของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ
อืม
ก็เอามาแปรรูปตรงนี้คือ เขาอ้างว่าไม้ข้างทางแต่ไปดูแล้วคือผมไปดูแล้วคือไม่ใช่ คือไม้ข้างทางนะส่วนมากจะไม่มีไม้แดงที่ว่าต้นใหญ่ขนาดที่ว่าเอามาแปรรูปตาม
อืม
ที่คลิปผมส่งไปผมตอนนั้นผมไม่เกี่ยวข้องไม่พัวพันอยู่แล้วคือเขาไม่สั่งผมอยู่แล้วคือผมผมไม่ทำตามเขา
อืม อ๋อ ครับก็เลยเราเราเห็นปัญหานี้ก็เลยไปร้องเรียน
ครับใช่ครับคือทั้งทำไม้แล้วก็ทุจริตมันมีมาตั้งแต่ปีอะไรนะครับ ห้าหกนะฮะ
อืม
มันเลื่อยมาแล้วก็ถ้าไม่กลั่นแกล้งในปี หกสิบสามหรือว่าให้ตอนนั้นคือ ตอนที่มาเลื่อยตรงนี้คือตอนที่มีหน่วยงาน อื่นเข้ามาตรวจสอบคือเขาให้ผมรับแทนแต่ผมไม่รับเขาก็ย้ายผมนะ
เจ้าหน้าที่อุทยานคนนี้ยอมรับว่าเคยเป็นคนแปรรูปไม้ที่มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาเพื่อนำไปทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ โดยส่วนใหญ่จะเป็นไม้สักท่อนไม้แดงหลังจากที่ชุดโค่นต้นไม้ลงมาแล้วจะมีเจ้าหน้าที่อีกส่วนเข้ามาขนและทำการแปรรูปภายในหน่วยพิทักษ์อุทยานแบบไม่ต้องกลัวโดนจับเพราะเจ้าหน้าที่ทำไม้เองก่อนจะส่งไม้ที่แปรรูปแล้วออกไปแต่ไม่ทราบว่าไม้ไปไหนและจ่ายเงินค่าไม้กันอย่างไรแต่อยากให้มีการตรวจสอบเนื่องจากตัวเขาเองแม้ไม่เห็นด้วยที่ผู้พิทักษ์ป่าเป็นผู้ทำไม้แต่ไม่กล้าขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา
อ๋อมันก็เริ่มต้นมาตั้ง โอ้โหมันก็ ก็นานพอสมควรเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
มันมีขั้นตอนการทำมันยังไงบ้าง เขาเอาไม้มาจากไหนครับ
ไม่นี่นะมันก็มาหุ้มเหมือนกันเนาะไม่มาจากไหนเนาะ
ครับ
เพราะว่าผมเนี่ยทำเขาว่าไปเจ้าแรงปิกมาทำงานนี่นะ
อืม
เขาบอกเออมาไม่ไม่ไม่แล้วอ๋อเปิ้ลคุณจะแปลงอันแปรรูปให้เปิ้ล
อืม
เอาเอาไปทำโต๊ะนะโต๊ะโต๊ะมันเสียอะไรขามันขาดแล้วก็ทำมันเป็นไม้หน้าสองหน้าสามอย่างเนี้ยครับ
ครับส่วนใหญ่มันเป็นไม้อะไรพี่
นั่นนะ มันก็เป็นไม้ ไม่ไม่นั่นครับไม่อย่างไม่แดงอย่างเนี้ยครับไม่ซักอย่างเนี้ยครับ
อืม ไม่สักก็มีเนาะ
ครับซักก็มีผม
ครับแปรรูปเสร็จแล้วมันไปไหนครับของพวกนี้
ครับ ลูกแล้วไปที่อุทยานก็มีอย่างมีแล้วก็เพราะแล้วแต่เขาขุนไปเอาห่มแปลงเรียบร้อยแล้ว
แต่เขาจะขนไปไหนเราไม่รู้ละ
แล้วแต่ครับครับ
อืม แล้วอย่างเราทำให้เราทำอะครับ
อ๋อตั้งเจ้านายเนาะเจ้านายคนคนเนี้ยผมบอกคือ เออทำ วันนี้ทำไปรูปแล้วไอ้ตู้ให้หน่อยตู้โต๊ะเตียงอะไรเนี่ย เอาไว้ที่อุทยานนั่นแหละอย่างนี้ครับ
อืม แล้วเรารู้ไหมว่ามันมันมันผิดตอนนั้นที่เราทำ
มันมันผิดครับ
อืม
มันผิดเพราะว่าเขาขัดคำสั่งแล้วเจ้านายเนาะ
ครับ
ก็เลยจึงจ่ายเนี่ยนะครับ
ก็คือจำเป็นต้องทำ
ต้องพี่ต้องทำถ้าเขามาทำเขาก็ขัดคำสั่ง เขาจะเป็นได้ทำเขาเอาเจเขาจะเป็นได้อะไรครับ
ครับ แล้วตอนเนี่ยพี่โดนโดนด้วยไหมครับหรือว่า
โดนโดนโดยครับพอรู้ไปสอบ
อืม
ที่สำนักครับ
แล้วเราชี้แจงเขายังไงบ้าง
ชี้แจงตามเนี่ยตีอันตีที่ผมสัมผัสนะครับ
อืม ก็คือบอกว่าเราก็รับคำสั่งมาตามนั้น
ครับ
แล้วปัจจุบัน เรายังทำงานอยู่อยู่ที่นี่ไหม
วันนี้ทำงานอยู่ครับ
แล้วแต่ไม่ได้ทำไหมไม่ได้เขาไม่มีให้ให้ทำ
นี่ยกเลิกแล้วครับไม่ให้ทำแล้วหัวหน้าใหม่มามา
อืม อืม
เกินคาดเกินแล้วครับ
แล้วเรามีปัญหาเงินดงเงินเดือนไหมครับ ที่เรา โดนร้องเรียนโดนอะไรด้วย
เออมันก็มันมีปัญหาอย่างนะครับเพราะว่ามันก็ได้อยู่ปกติครับ
พี่พี่มองอย่างนี้อยากให้กระบวนการยุติธรรมในอุทยานเนี่ย
ก็ยังให้เกิดเหมือนกันนะครับเนาะ ครับ อยากให้เกิดเหมือนกันนะความที่ทำนี่นะ
อืมมันสะสมมานานแล้วเนาะ
ครับครับ สมมานาน
อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ยังพบปัญหาทุจริตเบิกจ่ายงบประมาณ โดยการตั้งเบิกเบี้ยเลี้ยงล่วงเวลาในส่วนของโครงการ Smart Patrol หรือการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ทั้งที่ไม่มีการเดินลาดตระเวนล่วงเวลาจริงหรือลาดตระเวนจริงแต่เดินไม่ครบชุด ซึ่งชุดลาดตระเวนหนึ่งชุดจะมี ห้า คน โดยมีการจ่ายเงินประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนต่อคน แต่ไปเดินจริงแค่ สอง คน และมีการเบิกเงินทั้งหมด ห้า คน และมีชื่อ สอง บุคคลที่มีรายชื่อเบิกเงินแต่ไม่เคยมาทำงาน
การทำไม้นี่คือเขาจะสั่งมาเป็นทอดทอดเนาะ
อืม
ครับ เอ่อคือหัวหน้างานผมก็สั่งให้ผม แต่ผมไม่ได้ไปตัดนะ ผมแค่ไปขน
อืม
ในในในช่วงแรกนะครับ ตอนนั้น ถ้าเราไม่ทำเขาก็อาจจะย้ายเราอาจจะทำอะไรพวกเนี้ย
ทำไม้
ใช่ครับผมตัดไม้ในอุทยาน
เป็นเป็นไม้อะไรครับส่วนใหญ่
ไม้สักครับส่วนมากเลยจะเป็นไม้สักส่วนมากแต่ก็มีไม้อื่นๆด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ตัดแล้วตัดแล้วเข้าไปไหนครับ
บางส่วนเนาะบางส่วนก็เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์
อืม
บางส่วนก็ไปซ่อมแซม หน่วยต่างๆ
อืม
ครับ
อืมแล้ว
บางส่วนก็ อาจจะเอากลับบ้านบ้าง
อืม
จะเยอะจะน้อยผมไม่รู้ แต่แต่ก็มีบ้างครับ
ครับ การเดินลาดตระเวนเชิงคุณภาพเนี่ย ตรงนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
การลาดตระเวนเชิงคุณภาพ แต่ละชุดจะมีอยู่ห้าคน
อืม
แต่เดินในความเป็นจริงแล้วส่วนมากแล้วจะไม่ครบจะเดินแค่สามคนบางหน่วยเดินแค่คนเดียว
แต่เบิกงบ
แต่เบิกงบเต็ม ทั้งห้าคน
มันเขาให้คนละเท่าไหร่อะครับ
ช่วงแรกสองพันแปด
อืม
สองพันแปดต่อต่อสิบสี่เส้นหรือว่าต่อหนึ่งเดือนเนาะ
อืม
แล้ว บางชุด เอาชื่อเข้าไปใส่เป็นผู้หญิง
อืม
เป็นผู้หญิง แล้วไม่เคยเดินเลย
ครับ
ก็ได้เงินแต่ผมไม่รู้นะว่าเงินตอนนั้นไปให้ใครบ้าง
อืม
เงินของผู้หญิงอะ
ครับ
ไม่รู้ว่าผู้หญิงจะได้เองหรือว่าจะเอาไปให้คนอื่นผมไม่รู้
แต่เขาไม่ได้เดิน
แต่เขาไม่เดินแน่นอน
อืม
แล้วก็เดินแล้วคนที่เดินก็ไม่ได้เดินนอกเวลา
ครับ
น้อยมากที่จะเดินนอกเวลา
ครับ
ครับถ้ามีเรื่องเกิดเรื่องเกิดขึ้นมาเนี่ยจะเดินนอกเวลาบ้าง
แล้ว อืม
ในแต่ส่วนมากก็เป็นในเวลาอยู่
ครับ
ครับ
แล้วเพราะอะไรล่ะเริ่มมีการร้องเรียนไปครับ
เอ่อ ผมไม่ชอบการกระทำในการที่ ไม่ทำงานแต่ได้เงินผมไม่ชอบการคอร์รัปชัน
อืม
ผมก็เลยออกมาเปิดโปงว่าว่ามีอยู่สองสามคนที่มาออกมาเปิดโปงในเรื่องนี้ครับ
ครับแล้วเราเรา
เอ่อผมคิดว่าผมอายุเยอะแล้วผมคงจะไม่กลัวอะไรแล้วครับ
ให้ความยุติธรรมมันเกิด
อ่าให้ความยุติธรรมเกิดในอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ ให้สิ่งดีๆเข้ามาบ้างครับ สิ่งร้ายๆให้มันออกไปบ้างก็ดีครับผม
อืมเพราะอะไรเขาถึงย้ายเราครับ
เพราะผมมาเปิดโปงเรื่องธรรมะพระโท ทุจริตเงินจ้างนะเงินเงินเงินผีเนาะเรียกเงินผีนะครับ พวกนี้ครับหลายๆอย่าง
มันกระบวนการ
เรื่องทำไม้ด้วยครับ
ครับ
ถูกย้ายไปที่หน่วยต่างๆในในบริเวณของ รับผิดชอบของอุทยานแม่ตะไคร้ครับโดนย้ายไปบ่อยมาก
อืม
ทีมข่าวสืบสวนความจริงได้ข้อมูลจากลูกจ้างโครงการของอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้คนหนึ่งว่า อดีตหัวหน้าอุทยานแม่ตะไคร้ได้ว่าจ้างตนเองในตำแหน่งแม่บ้านประจำอุทยานแต่เป็นการจ้างแบบ ที โอ อาร์ รับเงินเดือน หกพัน บาท แต่ทุกเดือนจะมีเงินเข้าบัญชีเดือนละ สามหมื่นสองพัน บาท โดยการจ่ายเงินเดือนอดีตหัวหน้าอุทยานจะให้แม่บ้านไปกดเงิน เอ ที เอ็ม มาจำนวน สามหมื่นสองพัน บาท แล้วให้หักเก็บไว้ หกพัน บาท เป็นเงินเดือน ส่วนอีก สองหมื่นหกพัน บาทนำมามอบให้กับหัวหน้าเป็นเวลากว่า แปดสิบ เดือน เป็นเงินทั้งหมด สองล้านแปดหมื่น บาท ทีมข่าวสืบสวนความจริงตรวจสอบข้อมูลการจ้างลูกจ้างโครงการของอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้รายนี้พบว่า จบเพียงชั้นป หก แต่ในใบเบิกจ่ายเงินเดือนอัตราจ้าง สามหมื่นสองพัน บาทในตำแหน่งนักวิชาการ
กี่ปีอะครับ
ประมาณปีหกประมาณสักสองสามปีนะประมาณเนี้ยที่ว่าระยะระยะหลังที่ไปเปิดบัญชีนี่นะ
อืม
แต่ก่อนนี้ป้าป้าไม่ได้เปิดบัญชีอย่างสักอย่างแต่คือว่าป้ารับรับเงินสดมาเนาะ ก็อย่างก็
อืม
ป้าก็รับเงินสดอยู่ตลอดเองค่ะ
ก็คือรับเงินสดมาโดยตลอด
ใช่ใช่
แต่หลังๆมาเขาให้เปิดบัญชีเป็นชื่อเรา แต่ไม่ได้จับบัญชี
ชื่อเรา ใช่ ใช่
อืม
ใช่
อืม ตัดสินใจ ลาออกจากงานนะครับ
เพราะว่าป้านี่ อยู่กับลูกเนาะเดินไปเดินมากับป้าก็บ่ค่อยสะดวก ไอ้กะแล้วก็ป้าก็แก่แล้วไอ้กำไก่ตั้งแต่ดอยสะเก็ดนะขึ้นมาบนมขสาม
อืม
มันก็เหนื่อยไอ้กะป้าก็แก่แล้วป้าก็เลยตัดสินใจออกเงี้ยไอ้กะ
ครับ
แล้วก็พอดีพักหลังว่าเปิ้นร้องเรียนไอ้อย่างก็ นายนี่ก็เปิ้นก็ถามกะ ว่าไอ้เป็นอย่างอันอย่างอันกายไอ้กะประมาณนี้
อืม อืม คิดว่าปัญหาเนี่ย ในฐานะที่เราออกปัญหานี้มันควรต้องแก้ไขไหม
ใช่คนต้องแก้ไข ถ้าแบบแก้ไขอ่ะมันจะไปตั้งนี้ตลอดเลย ไปเป็นนี้ตลอดเลย
อืม
ขนาดขนาดป้าออกไปได้สองเดือนอ่ะเงินเข้าบัญชีเนาะบัญชีป้าเนาะ แล้วก็คุณบอกให้ ป้าแดงโอนไว้ป้าแดงก็โอนนะป้าแดงยังมาเอาสตางค์นะอย่าบอกเขาสองเดือนนะ
อืม
บัญชีเงินเข้าเงินออก
หมายถึงว่าเราออกแล้วแต่ยังมีเงินเข้าบัญชีอยู่
ใช่ใช่แต่ป้าก็โอนโอนให้เขาเพราะว่า ของมันเราไม่ได้ทำงานเนาะ
อืม
ป้าก็บ่เอาอ่ะ
แต่คนที่เราโอนให้เนี่ยไม่ใช่หัวหน้านะ
ไม่ใช่เป็นรองเนี่ยเป็นมือขวามืออะไรอย่างของแกมหัวแต่ป้ามีสลิปมีอะไรอย่าง
อืม อืม ครับ
มันเป็นความจริงอ่ะพูดถึงอ่ะ
มัน มันไม่ไหวแล้วเนาะ
มันไม่มันไม่ไหวอ่ะอันยาจะทวงความยุติธรรม แม่น บางคนบ้านนอกอ่ะเงินเดือนห้าพันหกพันอ่ะมันบ่พอกินหรอกไอ้
อืม
อย่างข้าวอย่างน้ำแล้วลูกก็นักเหียมันพอกินแล้วก็เงินเดือนเปิ้นก็จะได้เก้าพันเนี่ยมาได้สักกำเอียมันเป็น
อืม
ทีโอ
อืม
อาร์ ก็ได้ต้องได้เก้าพันมันมาได้เลย
อืมแต่ได้แค่หกพันหายไปสามพัน
แค่หกพันใช่แล้วก็ เงินที่ป้าหับน่ะคือก็ได้หกพันห้าแค่นั้น
อืม โอเคครับ
แต่สมมุติบัญชีมีหลักฐานวันนี้ฮะว่าเงินเข้าตะใดตะใด
โอเค
ค่ะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ซึ่งลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ตัดไม้สักไม้มีค่า ตรวจสอบเอกสารเบิกจ่ายเงินและได้สอบปากคำผู้ร้องเรียน เบื้องต้นพบว่ามีมูลความผิดและต้องรวบรวมข้อมูลหลักฐานอย่างละเอียด ก่อนสรุปสำนวนเพื่อส่งปปช.
กรณีที่ผิดอาญาครับเราส่งให้ปปชครับ กรณีวินัยเนี่ยเราวินัยปกครองเนี่ย เราในในฐานะสสชนะครับเราก็กำกับติดตามนะครับในการพิจารณาของผู้มีอำนาจบรรจุแต่งตั้งนะครับ ว่าดำเนินการ ถึงไหนอย่างไรครับ
แม้ที่ผ่านมาจะมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการทุจริตภายในองค์กร และมักมีการแต่งตั้งคณะกรรมการหรือผู้ที่มาตรวจสอบตามระเบียบของราชการ แต่การแต่งตั้งมักมีคำสั่งที่ไม่ชอบธรรม สรุปคดีให้ผู้ถูกร้องเรียนไม่มีความผิด ทั้งที่มีหลักฐานชัดเจน โดยเฉพาะปัญหาการลักลอบตัดไม้ภายในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ บางจุดอยู่หน้าที่ทำการหน่วยงานในสังกัด ซึ่งปรากฏหลักฐานมาจนถึงทุกวันนี้
ครับคุณผู้ชมครับถ้าหากดูมูลค่าความเสียหายของไม้สักต้นนี้น่าจะมีมูลค่าไม่น้อยนะครับแม้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้นจะมีการร้องเรียนไปยังหลายฝ่ายแต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีการตอบรับหรือดำเนินการใดๆกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการตัดไม้ในครั้งนี้ครับ